เอาละครับสำหรับคลิปนี้เป็นไกด์นะครับพามาเอาดาบนะครับคาตานะที่ดีที่สุดในเกมนะครับ ดาบเล่มนี้ชื่อว่าดาบมาเรเนียนะครับ ซึ่งเป็นดาบที่ ต้องบอกว่าได้จะได้ตอนช่วงในท้ายเกมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูก่อน แล้วก็จะพาไปหาด้วยว่าไปเอาที่ไหนไปยังไง นะครับ เอาละเดี๋ยวผมลองให้ดูคร่าวๆดาบเนี้ยมีข้อดีอย่างหนึ่งเลยคือ มันเป็นดาบที่มีขนาดยาวมากนะครับ ยาวกว่าดาบคาตานะทั่วๆไปนะครับผม ซึ่งดาบเนี้ยนะครับ เวลามันออกท่าไปแล้วเนี่ย แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเป็นว่าศัตรูเนี่ย ไม่สามารถปัดป้องได้เลยนะครับ ทั้งเร็วแล้วก็แรงด้วยประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมลองให้ดูคร่าวๆนะครับผมว่า skill เป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองลากทหารมาทั้งหมดให้ดูแล้วก็ลองใช้ท่าให้ดูว่า ท่ามันแรงแค่ไหนนะครับ skill มันแรงแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ อ่ะลากมาให้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมจะลองตีไปธรรมดาก่อนนะ อันนี้ขนาดเหมือนเมื่อกี้ศัตรูบล็อกโล่นะ อันนี้คือตีธรรมดา แล้วอันนี้คือตีแบบ combo ต่อเนื่อง ซึ่งมันรู้สึกว่าตีห้าครั้งติดแล้วมั้ง อ่ะ โอ้อันนี้ขนาดบล็อกทันก็ยังโดนค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ให้ดูคร่าวๆ ต้องบอกก่อนว่าท่าเนี่ย ถ้าเป็นช่วงระหว่างที่มันไล่เนี่ย นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะ อ่าดูสามารถโดนโดนตัดจังหวะได้ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดู stat กันดีกว่านะครับ stat ของดาบเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ stat ของดาบ อ่า stat ของดาบเนี่ยถ้าเราจะใส่ได้เราต้องอัพชำนาญ สี่สิบแปด นะครับ เป็นการเตรียมพร้อมที่จะเอาดาบนี้มาใช้นะครับ ดาบนี้ค่อนข้างเร็วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ถือดาบอีกเล่มหนึ่ง ดาบอีกเล่มหนึ่งจะถือเป็นคู่ไหนก็ได้ก็แล้วแต่ตามที่เราชอบนะครับผม ซึ่ง damage เมื่ออัพเต็มแล้วเนี่ยบวกสิบแล้วจะมี damage อยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบหก นะครับ ประมาณนั้นก็ค่อนข้างแรง ตีไปนี้ก็ ทหารทั่วไปก็โดนครั้งเดียวตายประมาณนั้น ส่วนท่านี้ก็จะใช้เวทมนต์นิดนึง เวทมนต์กับ stamina นะครับ เป็น เป็นท่าประจำอาวุธนะครับ กดต่อเนื่องได้นะครับ กดต่อเนื่องได้ นะครับ ซึ่งโหดมากนะครับ อ่า เมื่อกี้ผมไม่ได้กดท่าต่อเนื่องนะครับ ซึ่งถ้ากดท่าต่อเนื่อง ผมเชื่อว่าไม่มีศัตรูตัวไหนแทบจะทน damage ไหว ซึ่งมันแรงมากจริงๆนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการไปเอาดาบเล่มนี้ดีกว่านะครับ ดาบเล่มนี้จะได้ตอนในท้ายๆหรือว่า end game นะครับ หรือว่าเราต้องไปเปิด map น้ำแข็งก่อนตามเนื้อเรื่องเลยนะครับผม ในการที่จะเปิดไปแผนที่ตรงนี้เราต้องไปหาศิลามาก่อนนะครับ ซึ่งศิลาที่จะไปเอาดาบเนี่ยต้องไปเอาที่นี่ตรงนี้นะครับ ด้านบน เคลียร์บอสตรงปราสาทตรงนี้ก่อน จากหลังจากนั้นที่เราได้ส่วนส่วนประกอบอ่าส่วนของ ส่วนของศิลาเสร็จแล้วนะครับ เอาศิลานั้นไปเปิดลิฟต์ตรงนี้นะครับผม ปรับ ปรับ ลิฟต์ลงมาให้อยู่ตรงตรงตรงกลางก่อน แล้วก็ให้เลือกเป็นคำสั่งใช้ศิลารับนะครับ มันจะไปโผล่แบบนี้ แบบฝั่งที่เป็นฝั่งด้านซ้ายนะครับ จากนั้นให้ เอ่อ เดินทางมาที่เมืองนี้ เมืองจารีต นะครับ ออติน่านะครับผม อันเนี้ยมันจะมี quest หนึ่งซึ่งค่อนข้างยากหน่อย เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดนิดนึง quest เนี้ยมันจะมีโลกอยู่สองแบบนะครับ เป็นโลกปกติกับโลกด้านมืดนะครับ ซึ่งการรับ quest เนี่ยเราต้องวิ่งมาตรงนี้ เดี๋ยวผมบอกก่อนจะได้จะได้ง่ายๆ อันนี้อันนี้คือ มันไม่ใช่มาตามทางอย่างเดียวมันต้องรู้ด้วย ซึ่งตอนแรกๆอ่ะประตูมันจะปิดใช่ไหมครับ ให้เดินปีนกำแพงไต่หลังคามาเรื่อยๆนะครับ ปีนจากฝั่งนู้นก็ได้นะครับผม จากนั้นกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ จากนั้นมันจะเข้าสู่โลกมืดแต่ที่คือผมผ่านมาแล้วไงครับ ก็จะมีแบบพวกนักเวท มีพวกแบบศัตรูล่องหนต้องระวังมากๆนะครับ แล้วก็ให้โดยภารกิจมันให้เปิดทั้งหมด อ่ารูปเปิด อ่า มันจะให้เราจุดเทียนนะแล้วหน้ารูปปั้นทั้งหมดสี่รูปปั้นนะครับ รูปปั้นแรกอยู่ข้างบนนี้ รูปปั้นที่สองอยู่ข้างบนนี้ นะครับ เนี่ยไต่บันไดไปนี้แล้วก็ไล่ไปฝั่งด้านซ้ายนะครับ อ่า อีกอันนึงอยู่ด้านล่างอันนี้ นะครับ แล้วส่วนอีกอันนึง แป๊บหนึ่งผมจำไม่ได้ <laughs> โอ้เพิ่งเล่นผ่านไปเลยผมจำไม่ได้ละ มันอยู่แถวๆนี้แหละเออผมจำไม่ผิด นะครับ เดินเดินให้หมดอะครับ เดินเดินว่อนให้หมดอะมันจะมีให้จุดเทียน หาให้เจออะแถวๆนี้แหละ ผมก็ลืมแล้วครับ แต่มันอยู่ในเมืองเนี้ยนะครับ เอาเป็นว่ามันอยู่ในเมืองนี้แล้วกัน นะครับ พอเราเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เอ่อมันก็จะมีเหตุการณ์ที่สองตามมาก็คือ มันจะปลดล็อกคลายผนึกเวท ประมาณนั้นถามว่าปลดล็อกคลายผนึกเวทเป็นยังไงเดี๋ยวผมพามาดู พามาดูพามาดูนะครับ ตรงนี้จริงๆมันวิ่งว่อนไม่ได้นะครับ พอพอเราคลายผนึกเวทเราจะสามารถขึ้นบันไดนี้ได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมเอาชุดด้วย ชุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชุดที่ วิ่งแล้วจะไม่ได้มีเสียงนะครับผม เรียกว่าชุดย่องเบาแล้วกันนะครับ โอเค จากนั้นขึ้นมาด้านบน นะครับ จุดหาเดินหาเอาอยู่แถวนี้แหละหาไม่ยากหรอก นะครับ หลังจากที่เราคลายผนึกรูปปั้นทั้งสี่เสร็จแล้วเนี่ยประตู อ่าเขาเรียกว่าม่านม่านพลังเวทตรงนี้ก็จะเปิด นะครับ ให้เราเข้าไปด้านบนนะครับ ก็จะเจอกับ ประตูวาร์ปนะครับผม ให้เข้าประตูวาร์ปไปนะครับ ซึ่ง การที่จะไปเอาได้เนี่ยก็ต้องตัวละครก็ต้องค่อนข้างมีของในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเอานะครับ ก็คือ อ่ามันให้ไปสุดแมปเลยนะครับ อันนี้คือไม่ยากนะครับ จนกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ ชั้นล่างสุดของพฤกษาศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะพอมาถึงเสร็จปุ๊บด้านล่างเราก็จะทำการสู้กับบอสนะครับทำการสู้กับบอส ประมาณนี้นะครับ พอสู้เสร็จปุ๊บ เราจะได้วิญญาณของบอสมานะครับ หลังจากได้วิญญาณของบอสเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาที่ โต๊ะกลมนะครับ แล้วเอาวิญญาณของบอสเนี่ยไปแลกกับ เอ็น พี ซี นะครับ ประมาณนี้น่าจะได้น่าผมว่าทุกคนเล่นมาถึงขนาดนี้น่าจะพอรู้แล้วนะ เอามาแลกกับไอ้ ไอ้รูปปั้นยายเนี่ยนะครับ จากนั้นก็มันให้เลือกสองอย่างให้เลือกเวทกับ อ่าเวทมนต์กับเป็น skill อะครับกับดาบนะครับ จากนั้นนะ เราก็เลือกดาบมานะครับ เลือกได้อย่างหนึ่งถ้าหากว่าอยากได้เวทมนต์ก็ ก็ต้องไปไปวิหารที่มันมีเป็นเหมือนเต่าที่มันเดินไปเดินมานะครับ ถ้าเราสามารถแก้ปริศนาและสามารถ เอามันลงมาได้ เราก็จะสามารถ copy วิญญาณได้ ได้อีกอันหนึ่งเพื่อเอาไปแลกเป็นของอีกชิ้นหนึ่งที่เรายังไม่ได้แลก ประมาณนั้นคร่าวๆไม่งงใช่ไหมเออ หลังจากที่เราได้ดาบมาแล้วเราก็ have fun นะครับผม แล้วก็อย่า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 ลืมอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า อย่าลืมของตีบวกสิบไว้ด้วย เป็นศิลาขาวขั้นสิบขั้นสูงสุดนะครับ เก็บไว้ตีดาบเล่มนี้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเล่นดาบนี้เป็นเมนหลัก นะครับผมประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ พอเป็นไกด์คร่าวๆให้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอลาไปก่อน สวัสดีทุกคนครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับ ไปละ บ๊ายบาย